วันนี้จะพามาชม Honda CRF สองห้าศูนย์ Rally แปลง L นะครับ ไม่ได้มารีวิว แต่จะมาขายนะครับ จะบอกว่าคันนี้เป็น Rally แปลง L มา แล้วก็ไม่ใช่ สองห้าศูนย์ แล้วเป็น สองแปดสี่ ลูก Wiseco ไซส์ แปดสิบเอ็ด มิลนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งกันหน่อยนะครับ ของแต่งเริ่มจากชิ้นแรกเลยกับ อ่า การ์ดแฮนด์ Cycra นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลย เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ต่อไปเป็นปลอกแฮนด์ Domino นะครับนี่ปลอกแฮนด์ Domino ตัวนี้นะครับ แล้วก็โดนัท Cycra นะครับ ตามด้วยแฮนด์ Protaper SE นะครับ ตัวนี้เป็นแฮนด์ผอมนะครับ ซี อาร์ High นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นนวมแต่ง Protaper รุ่น Fuzion นะครับ ผมชอบโทนดำก็เลยเอาเป็นตัวนี้มาใส่แทนนะครับ ตอนแรกมันเป็นดำเหลืองนะครับ ที่ติดแฮนด์มา แต่ทีเนี้ยเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวแต่งแทนครับ ตัวนี้ของแท้นะครับ แท้ทุกชิ้นนะครับ รถคันนี้ ต่อไปไฟหน้า ไฟหน้า Rtech นะครับ รุ่น V-Face ตัวนี้ สี่พัน กว่าบาทครับ ต่อด้วยบังโคลน ตัวนี้จะเป็นบังโคลน Cycra ของ CRF สี่ห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ทำการแปลงจุดยึดใหม่นะครับ แข็งแรงแน่นอน มาเป็นเพจเลเซอร์ยิงมาเลยนะครับ นี่ ชุดหน้า มาไล่การ์ดแฮนด์ฝั่งนี้กันดูนะครับ โค้งไม่เบี้ยวนะครับ ไม่งอนะครับ นะฮะ กริบกริบเลย ใสๆ นะครับ ใสมาก ปลอกแฮนด์ Domino นะครับ โดนัท Cycra นะครับ อ่ะ ต่อไปต่อด้วยโช้ค โช้คตรงนี้เป็นสปริง Öhlins นะครับ ตัว top cap ซ้ายขวาก็เป็นของ Öhlins นะครับ นี่นะครับ เป็น Öhlins นะครับ top cap เป็น Öhlins นะครับ สปริงก็เป็นของ Öhlins นะครับ ตัวนี้น้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ เซตไว้น้ำมันโช้คหน้าก็เป็นของ Öhlins เหมือนกันนะครับ เซตโช้คหน้าที่ เอ็ม บี Motard นะครับ อันนี้ มา ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งการ์ดดิส Zeta พร้อมตัวขายึดนะครับ อันนี้เป็นตัวการ์ดดิสนะครับ แล้วก็ตัว mounting จะเป็นตัวนี้ครับของ Zeta เหมือนกันนะครับ นี่ผ้าเบรกผ้าเบรกอันนี้ก็จะเป็นของ Brenta Synthete ตัวนี้จะเป็นเบรก Brenta เห็นไหม นี่ตัวนี้เป็น Sintrade นะครับ ตัวนี้ราคาก็สูงพอสมควร ครับจะใช้ดีอยู่ หนึบเลย ยางหน้าไมตัส ใช้ยาวๆนะให้ดูดอกก่อน เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับ ยาวๆเลย ดอกขนาดนี้มี สองหมื่น โลขึ้นไปนะครับ ใช้งาน ไล่มาที่ถัง ถังอันนี้ เป็นฝาถังน้ำมันของตัว ซี อาร์ เอฟ รถสูตรนะครับ พวกตระกูล สองห้าศูนย์ อาร์ สี่ห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ตัวนี้เซต้านะครับ ของแท้เลย ครับ การใช้งานก็คือหมุน ปึ๊บปึ๊บนะ หมุนให้ดู แล้วเติมน้ำมันก็หมุนเปิดนะครับ แล้วก็ วิธีปิดก็หมุนกลับไม่มีอะไรมาก นะ เหมาะสำหรับ feel feeling รถสูตรเลยครับตัวนี้ นะตัวนี้ของแท้เซต้าแท้หมดเลย ต่อไปไล่ต่อมาคือผ้าเบาะ Enjoy ตัวนี้หุ้มสองชั้นนะครับ ชั้นแรกเป็นหนังแท้นะครับ อีกชั้นหนึ่งก็เป็น Enjoy หุ้มข้างนอกนะครับ อีกทีหนึ่งกันน้ำนะครับ ตัวนี้ ผมหุ้มไว้สองชั้นเพื่อกันน้ำเลยนะครับ งานอเมริกาครับ ยู เอส เอ Feeling รถสูตรแน่นอนหนึบๆเลย ไม่ขาดนะครับ ให้ดูก่อน นี่ มาชิ้นต่อไป Exhibit Frame Protection นะครับ ตัวนี้ตัว Cover Frame นะครับ เนียนๆหายากนะครับ ตัวนี้ นะของมาเป็นช่วงๆ ช่วงหนึ่งก็มีช่วงหนึ่งก็ไม่มีเลย ต่อไป อ่าเซต้านะครับ ตัวกันโซ่นะครับ แล้วก็ ขาเกียร์นะครับ ตัวนี้เซต้าเหมือนกันเซต้าแท้นะครับ อ่ะไล่ต่อมาโซ่ ตัวนี้ อี เค ดำทอง ห้าสองศูนย์ นะครับ สภาพดีนะครับ ต่อไป chain guide เซต้าแท้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ตัวตั้งโซ่เซต้านะครับ แต่ว่าหมุดตรงเนี้ยมันหลุดหายสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ spare part ผมก็ไม่มีด้วยนะครับ แต่ว่าสามารถใช้พวกตัวหมุดทดแทนได้นะ ผมพวกบิ๊กไบค์อ่ะ ไอตัวที่มันแบบเขาเรียกว่าเป็นตัวไว้ตั้งกับตัว stand รถนะครับ ตัวนี้ใช้แทนด้วยกันได้ นะครับ กิบกิบเลย โซ่สเตอร์เพิ่งเปลี่ยนนะครับ เหลือยาวๆนะใช้งานยาวๆเลย โช้คหลัง โช้คหลังอันนี้ set up มาที่ร้าน เอ็ม เอ็กซ์ Moto นะครับ ที่เชียงใหม่ ก็ตอนนี้เปลี่ยนน้ำมันโช้คแล้วเป็นของ Motorex นะครับ เพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณ ห้าร้อย กว่าโลนะครับ เซตที่ร้านน้องเมธา นะครับ แถวงามวงวานนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเรียบร้อยแล้ว สบายใจได้เลยใช้งานยาวๆ อ่ะ ยางไมตัสด้านหลัง นูนๆบวมๆไม้ตัดหน้าหลังคู่หนึ่งของ ซี อาร์ เอฟ ก็อยู่ที่มัน เจ็ดพัน กว่านะครับ นะยางในผมก็เปลี่ยนเป็นตัว ไอ อาร์ ซี Heavy ด้วย นะครับ ใช้งานยาวๆครับบอกเลยนะคันนี้เติมน้ำมันอย่างเดียว ครับ ต่อไปไฟท้าย ดี อาร์ ซี ตัว แอล อี ดี อี อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้ อี อาร์ ซี แท้นะครับ ท่อ เอฟ เอ็ม เอฟ คิว โฟร์ ตัวนี้เป็นคอ เมกะบอม นะครับ พร้อมด้วยกาดคอท่อ ดี อาร์ ซี แท้ นะครับ นี่คอเมกะบอมนะครับ ตรงนี้ ส่วนอันนี้รูอะไร นี่เป็นรูจูนนะครับ จูนเรื่องของตัว Air and Fuel นะครับ เอ เอฟ เพราะว่าคันนี้ใส่กล่อง อี เจ เค กับกล่อง เค แอนด์ เอ็น แล้วก็เป็นลูกวิสโก้ ก็เลยต้องจูน ไปเจาะที่จูนของคอท่อนะครับ ต่อไป อ่ะ ฝาปิดน้ำมันเครื่องเซต้า นะครับ ตัวฝาครอบน้ำมันกรองน้ำมันเครื่องเซต้านะครับ แล้วก็ เบรกเซต้า นะครับ ตัวนี้ตัว trigger นะครับ อันนี้ก็เฟรม เอสบิส นะครับ ต่อไปพักเท้า ไอ เอ็ม เอส นะครับ งานอเมริกา ตรงนี้ สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพัน กว่าปลายๆได้ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ ตัวนี้หายากนะครับ บอกเลย แล้วโคตรทนเป็นรุ่น Bigfoot นะครับ จะกว้างกว่าปกตินิดนึง เวลาเราใส่รองเท้า Enduro เนี่ย เหยียบตัวเนี้ยมันจะมั่นคงกว่า ต่อไป skid plate Zeta นะครับ ตัวนี้ตัวไล่เบาเลยนะครับ เบาแต่ทนและเหนียวด้วยนะครับ skid plate Zeta แท้นะครับ แล้วก็ ผ้าเบรกหลังคันนี้ก็เป็นของเบน เบรนต้านะครับ ตัวนี้ด้านหลังจะเป็นออร์แกนิกนะครับ ไม่ใช่ synthetic นะครับ ใช้ยาวๆเลยตัวนี้นะครับ ผ้าเบรก อ่าแล้วก็จะมีครอบคาร์บอนนะครับ swing arm แต่มันไม่ใช่คาร์บอนหรอก มันเป็นลายคาร์บอน มันเป็นพลาสติกนี่แหละ พลาสติกธรรมดาครับนะ มันไม่ใช่เป็นคาร์บอนแท้ ทำลายคาร์บอนเฉยๆ แล้วก็ อ่า เอามาใส่ครอบ swing arm นะครับ มันก็คือพลาสติกมันดี คือมันเหนียว มันยืดหยุ่นได้ดีกว่านะครับ อ่า ต่อไปข้างในนี้ก็จะมี อ่า กล่องแต่ง อี เจ เค นะครับ อัปเกรดมาสำหรับลูกวิสโก้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กรองอากาศ เค แอนด์ เอ็น นะครับ ในนี้ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ก็เป็นของ Skylit สองร้อยสี่สิบ ซี ซี เอ นะครับ ผมไม่ได้ลงไว้ใน ในโพสต์ขายนะครับ ลืมไว้หลายรายการเหมือนกัน นะ เนี่ยกระจก กระจกหลังก็ของ ดี อาร์ ซี แท้นะครับ กระจก ดี อาร์ ซี เป็นแบบกลม ทรงกลม เหลืออะไรอีก ลูกปืนคอเปลี่ยนแล้วนะครับ service เรียบร้อยแล้ว ลูกปืนคอบนล่าง ลูกปืนล้อหน้าหลัง service แล้วนะครับ ที่ เอ็ม บี Motard รถตั้งวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คระยะแล้ว เปลี่ยนหัวเทียนเป็นของ เอ็น จี เค รุ่น ดี เอ็กซ์ นะครับ นะตัวท็อปเลยนะครับ อันนี้ตั้งวาล์วให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้ไปเลยอีกประมาณหมื่นกว่าโล แล้วก็จะไปตั้งวาล์วเพราะว่าลูกวิสโก้เรื่องการ service อ่ะมันจะเร็วกว่าพวกลูกปกตินะครับ การดูแลรักษาก็ประมาณหมื่นหมื่นสองไม่เกินหมื่นห้าเนี่ยควรตั้งวาล์วควรเช็คระยะแล้วนะครับ แต่ถามว่าลูกวิสโก้ขี่สนุกไหมขี่สนุกมากครับ รอบต้นรอบกลางนี่คือโคตรมานะครับ ดึงแบบรถสูตรเลยนะแต่ว่า feel อาจจะไม่ได้รถสูตรจ๋าขนาดนั้นเลยนะครับต่อไปเรามาฟังเสียงกันสักหน่อย คันนี้เลขไมล์ total อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับนะสี่หมื่นเจ็ดพัน แต่ว่ารถไมล์ก็จะมีขยับนิดนึง เพราะว่าผมก็ใช้งานนิดๆหน่อยๆครับ ไว้ทานข้าวไว้อะไรนะครับเอาล่ะซิ่งเดียวติดนะครับ อันนี้ท่อ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ ก็เป็นตัว Mega Bomb ที่เนี้ยตัวปลายท่ออ่ะผมก็เปลี่ยนตัวไอ้นี่ละใยแก้วแล้วของ เอฟ เอ็ม เอฟ แท้เหมือนกัน เปลี่ยนตอนทำลูกวิโก้เนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดการ service ผมมีจดไว้ในโน้ต ถ้าใครจะสนใจซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมส่งเรื่องการ service ให้นะครับ ว่าผม service อะไรไปแล้วบ้าง แต่ว่ามั่นใจว่ารถคันนี้คุณได้ไปคุณขี่อย่างเดียวนะครับ เออสติกเกอร์รอบคันเนี่ย สติกเกอร์พวกเนี้ยผมสั่งจากร้านดัตกราฟิกนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวหนาหนาพิเศษใช้งานดีเลยน้ำมันไอไม่ใช่ตัวน้ำหล่อเย็นเนี่ยผมใช้ของโมตุนนะครับโมโตคูนะครับส่วนน้ำมันเครื่องก็ใช้ของ จี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็จะเป็นแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลย การใช้งานก็คือลูกวิสโก้อย่างที่บอกว่าเรื่องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็จะเร็วขึ้นกว่ารอบนึงนะครับ อย่างเช่นปกติเราใช้น้ำมันเครื่องอยู่ สามพัน โล ก็จะเหลือแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน อย่างเงี้ยครับก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่าเรื่องด้วยกำลังอัดแล้วก็ลูกสูบรถเนี่ยมันเป็นไซส์ใหญ่นะครับ มันก็จะการใช้งานก็จะหนักกว่าเดิม น้ำมันเบรกก็เปลี่ยนเป็นของเพนไลท์นะครับ เปลี่ยนตอนเปลี่ยนผ้าเบรกเบนต้านะครับ ที่ร้านโคอาล่าไรเดอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงท่อตอนเร่งหน่อย โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับที่ แฟนเพจ Ride the Wind นะครับ หรือว่า ช่องทาง YouTube Facebook นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ